เป็น local market เดินตลาดแป๊บ
Oh my God. That's cool.
Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาเดินตลาดสดนะคะอยู่ที่ตัวเมืองภูเก็ตนะคะจังหวัดภูเก็ตกันเลยนะคะตลาดแห่งนี้นะคะก็เป็นตลาดเช้านะคะเปิดตั้งแต่ตี 4จนถึง 10 โมงนะคะอยู่ติดกับโรงแรมไอบิสเลยนะคะในตัวเมืองภูเก็ตเดี๋ยวเราไปชมเลยนะคะตลาดที่ภูเก็ตมีอะไรขายบ้างรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ 10 บาท
สับปะรด 10 บาท
สับปะรด 10 บาท
สับปะรด 10
อันนี้อะไร ว้าว
Oh, that's jelly.
ขนม
ขนมนะ
โอ้
ขนมมาก Not mat. What's that one?
ห่อหมก ห่อหมก
Fish one.
โอ้ ขนมจีนเนี่ยแหละที่ I like it, but I think I can't take on the plane.
Look at the lovely red roses. If you had a birthday here, it'd be great.
ไม่ได้
Yeah, if you had a birthday here, it'd be great. I could buy you red roses.
Big red rose.
See, look at the little sakura. Wow. Tiny one.
สับปะรดเยอะ
Yeah.
เออ they have this one.
Oh, those little punchy fish. They're quite nice, aren't they?
จะ buy this one.
The big one. Yeah,
200 บาท ครึ่งกิโล เราจะเอาไปฝากด้วยไง 50 100ปลาอะไรนะคะ
ปลาชิงช้างปลากระตัก
ปลากระจักเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ ปลาแก้วปลาอะไรนะใช่ไหม
อ๋อปลาแก้วนี่ไม่มีค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้
อ๋อ
มีแต่ตัวนี้เนี่ยมีปลาแก้วผสม
อืม
เนี่ยปลาแก้วแบบนี้ค่ะ ตาจะสีฟ้า
คะ
ตาจะเป็นสีฟ้า
ตาจะเป็นสีฟ้า
นี่ไม่ได้ช่วงนี้ไม่มี เพราะว่ามันผสมเนี่ยในนี้เนี่ยผสมเนี่ยจะอยู่ในนี้อยู่
หนูน่าจะเอาขึ้นเครื่องบินได้ไหม
ได้ค่ะไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีสารพิษ
อะไรนะคะ
ไม่มีสารพิษ
ขึ้นเครื่องบินในประเทศนี่แหละ
จ้าเมื่อก่อนเขาก็เมื่อวานที่เขาก็เอาไปพาไปศรีลังกาอยู่เมื่อวาน5 โล
Aren't they them from New Zealand?
No fish.
และแบบนี้คืออะไรคะ
แล้วปลาแกะแล้วค่ะเนี่ยตัวเนี้ย
อะไรนะ
ปลาแกะแล้วแต่ว่าตัวตัวอยู่แบบนี้ใช่ไหมเขาก็
อ๋อเอาหัวออก
เอาก้างออกเอาหัวเอาขี้ออกเนี่ย
อ๋อ อันนี้แกะแล้วอันนี้ยังไม่แกะ
ค่ะ
โอเค
ข้าวแกะแล้วกินง่ายค่ะ ไปถึงทำได้เลยกินง่ายเลย
ทำอะไรกินคะ
ได้ทุกอย่างกินเฉยๆก็ได้กินกับข้าวต้มอะไรก็ได้ แต่ถ้าว่าปรุงรสหน่อยก็ได้
Lama. <laughs>
สองแล้วก็เอาอะไรอีก อันนี้อะไรไม่รู้
อันนี้อม
คะ
ถ้าคนเป็นเบาหวานส่วนมากก็จะ
อะไรนะคะ
คนที่เป็นเบาหวานอ่ะจะกินไว้ลดน้ำตาล
เนียงเหรอ
เนียงเนียงนอเอียงอ
อ่า อะไรนะ
Oh,
เนียงเนียง
yeah.
อ๋อเนียง
Yeah.
ทำอะไรกินคะ
เป็นผัดเผ็ด
เป็นผัก
Oh, like a vegetable.
ผัดกับแกง กินกับ
Gang.
แกง
แกงกินกับของเผ็ด
กับแกง
Vegetable. Gang.
กุ้ง
Jackfruit. Huh.
กุ้ง
Jackfruit.
Yeah, but we have.
Yeah, we don't need jackfruit. This is quite a nice market, isn't it?
อ่า
All sorts here, babe. Huh? All sorts. That one again.
ป้าปีที่แล้ว
Can't beat the fresh veggies, eh?
อืม
อ๋อ 9
They have a lot of this.
ขอบคุณค่ะ
Eat one cheaper สินี่ไงปลาแก้วใช่ ไหม
Come on come on my friend นี่แหละเอาให้ฝรั่งชิมหน่อย
ไม่หนูซื้อแล้วอันนั้นอ่ะ
อ๋อ
หนูจะโรย
อันนี้คืออะไร
อันนี้ชิมดูครับอบเหมือนกัน
แป๊บเดียวนะ
อบใส่เกลือไหม
ไม่ใส่
ไม่
มันต้มเป็นๆเลยเนาะ
อ๋อ
ตอนต้มเขาก็ไม่ใส่เขาแต่เขาต้มกับน้ำทะเลไงเขาจับปุ๊บเขาต้มในทะเลเลย
อ๋อจับปุ๊บต้มทะเล
ใช่ในเรือมันจะมีหม้อต้มอยู่แล้ว
น้อง น้องดูนะนี่น้องไอ้ห้าฐานนี้นะน้องทอดไม่เป็นก็อร่อย
อาอยู่ในวิดีโออยู่ในวิดีโอ
Yeah.
<laughs> อะไรนะเอาพูดใหม่พี่ไหนนะคะพี่
น้องทอดไม่เป็นก็อร่อยนี่ไฟแรงไฟอ่อนน้ำมันมากน้อยได้หมด
เอานี้หนึ่งถุง
นี่น้องลองชิมแบบตากแดดดู ว่ามันต่างกันยังไงให้ฝรั่งด้วยเอา
Oh,
<laughs> กินได้เหรอ
something like that.
ชิมได้เลยครับมันต้มมาสุกแล้วเนาะ แต่ความอร่อยมันจะสู้อันนี้ไม่ได้นะ
Yeah, for sure.
อันนี้อร่อยกว่า
Oh, that was nice, that one.
อันนี้เค็ม
Yeah, Ken.
110 โลนึง
Oh,
มาแบบนี้สวยเลยป้าหัวไม่มีเลย
ลอยนึง
ได้ไหม
เอาถุงละ25สองถุง
oh, only can.
อันนี้ขี้เกียจลมไม่เอานะมัน
เอาสวยๆอ่ะจะได้รู้ว่ามา
เอาลมเลย
เดี๋ยวพี่ทำสอง
จากพี่
อ๋อได้
ถุงนะ
น้องทอดไฟแรง
แล้วก็เอาถุงละ60อันเนี้ยถุงหนึ่ง
มีราคาเป็นไรไหมหยิบใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรมั้ง
นี่มาอันนี้ถุงละขีดประมาณนี้นะน้องดูอ่ะ น้องทอดไฟแรงไฟอ่อนน้ำมันมากน้อยก็
แต่อันเนี้ยอร่อย
เอาดูก่อนนะขีดนะ
จ้า
ดูน้องเสื้อเหลืองครับ มาช่วยซื้อหน่อยครับ น้องเลือกไม่เอาตะกร้าเอานี่เอาน้อง เอา
ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็ได้เลือกมาเลย
อันนี้คือปลาอะไร
เคยกินหรือเปล่าเบนวงทอดเนาะเคยกินไหม
ไม่เคยกิน
อร่อยนะคะ
ใช่ น้องทอดเลยอย่าไปแช่น้ำมันไม่ใช่ปลาเค็ม
เอาอันนี้กับนายกันเลย
มันเป็นปลาทะเลไหม
ของทะเลหมดเลยค่ะที่หนูขายที่ทะเลหมดเลย
มันเลยพี่เอาของกินของ
ที่ปลาของเลยเหรอ
ไม่มีของน้ำจืด
ที่สำคัญก็คือเราจะเอาขึ้น
แต่แล้วอังกฤษได้ไหมบอกอังกฤษนะ
อันนี้อันนั้น
ด้วยไหมมัน50ใช่ไหมอันนี้110เองเหรอ
จ้ะ อันนี้โลเท่าไหร่
โลละ700พี่ขาย700มา 3-4 ปีแล้วไม่เคย
ขีดหนึ่งได้เยอะไหม
เอาสักขีดไหมขีดหนึ่งเยอะนะ
อ่ะลอง
มา
เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างเข้าไปให้ขึ้นเครื่องพี่ไปรับคืนด้วยนะ
พี่เขาพาไปต่างประเทศแล้วมันไม่มีเห็นแล้ว
แล้วสงกรานต์กลับบ้านไหม
อุ้ยไม่ได้กลับน้องเอาไปกินนะถ้าไม่อร่อยต้องมาซื้อได้ที่ไหน น้องอยู่เมืองไทยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จะขึ้นเครื่องก็คือขึ้นเครื่องในไทยนี่แหละ
อยู่ประเทศไหน
ต่างประเทศไม่ได้เนี่ย
อยู่ประเทศ
จะเอาเข้าไม่ได้หรอก
I like the shape of them. I feel the star.
ตาแดงหนึ่งข้าวสารแบบไหนจ๊ะ มีสองแบบโอเคเป็นแบบธรรมดานะ ตาแดงหนึ่งนะพี่นะ ถ้าไปตามจังหวัดเราจะสีแบบนี้นะพี่นะ อันนี้70ค่ะ ได้ค่ะ ได้ที่จำตรงก็ได้
ค่ะ อ๋อต้นทำใช่ไหม ดาลิ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะบรรยากาศตลาดสดที่ตัวเมืองภูเก็ตนะคะก็จะมีน้ำพริกนะคะแล้วก็อาหารทะเลแล้วก็มีผักนะคะที่เป็นผักของทางภาคใต้เยอะแยะให้ทุกท่านได้เลือกนะคะอย่าลืมนะคะท่านใดผ่านมาทางภูเก็ตนะคะแวะตลาดกันก่อนนะคะเพื่อเป็นของขวัญของฝากนะคะสำหรับญาติๆได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thanks everyone for watching. Bye bye.
ทำขั้นตอน ทำเองทุกขั้นตอน